อยากให้คุณช่วยขอบคุณรัฐบาลลาวให้พี่ทีที่สปปลาวเนี่ยฉีดวัคซีนไปได้อย่างเยอะมากๆเลยครับฉีดดีไหมฉีดเป็นอะไรไหมฉีดแล้วตายไหมคนคนหนึ่งเสพข่าวมาอีกที่หนึ่งครับเสพข่าวว่าโอ้โหคุณพ่อผมเนี่ยท่านเป็นมะเร็งนะฮะแล้วคุณพ่อผมบอกว่าเมื่อไหร่จะได้ฉีดเมื่อไหร่จะได้ฉีดช่วงสุดท้ายช่วงคำถามคาใจลาวและไทยครับถามว่าด่านจะเปิดเมื่อไหร่ สบายดีสวัสดีครับ มีแฟนเพจนะครับของคนไทยเนี่ยแหละฮะได้เขียนลงมาใน YouTube ก็ค่อนข้างหลายคนนะครับแล้วก็ inbox ลงมาใน Facebook ก็อยู่ประมาณ สี่ห้า คนนะเขาบอกออกมาว่าช่วยฝากบอกประเทศลาวสปปลาวทีว่าขอขอบคุณที่ทำให้เขาอ่ะได้ฉีดวัคซีนฮะทั้งทั้งที่เขาจะเป็นชาติอะไรก็แล้วแต่รู้สึกขอบคุณแทนนะฮะแล้วก็รู้สึกดีใจนะฮะเขาเขียนออกมานะฮะก็คงผมจะยกตัวอย่างสักท่านหนึ่งแล้วกันนะฮะลองมาอ่านให้ฟังนะฮะถึงความประทับใจนะครับ คือคุณพี่เขาชื่อคุณพี่รัตนาแล้วกันไม่ได้บอกนามสกุลนะฮะ ก็พี่ทำงานอยู่ที่สปปลาวไม่ได้กลับบ้านมาปีกว่าแล้วติดอยู่ที่เมืองหงสาแขวงชัยบุรีแล้วเมื่อวันก่อนพี่ได้ไปฉีดวัคซีนที่นครหลวงเวียงจันทร์ก็สามารถเดินเข้าไปฉีดได้แบบไปเขียนแบบฟอร์มที่โรงหมอแล้วเลือกยี่ห้อได้เลยพี่ติดตามรายการของคุณมาตลอดอยากให้คุณช่วยขอบคุณรัฐบาลลาวให้พี่ทีที่ทำให้พี่จะได้กลับบ้านแบบปลอดภัยสักที อันนี้ เราเห็นบทความแล้วเนี่ยคุณพี่เขาก็มีความรู้สึกขอบคุณจริงๆนะฮะแล้วก็เขียนมาหาเรานะฮะแล้วก็มาบอกข่าวคราวตลอดเวลานะครับว่าฉีดแล้วนะทุกคนฉีดแล้วนะพี่ได้ฉีดแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปนะฮะแล้วเราก็เห็นถึงมาตรการของสปปลาวนะฮะเพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้ฉีดกันนะฮะซึ่ง เพื่อนๆผมแอดมินที่อยู่ที่สปปลาวแล้วก็น้องๆนะฮะที่อยู่ที่นั่นจะเป็นแอดมินอ้อยนะฮะที่อยู่นครหลวงเวียงจันทร์น้องโด่งนะฮะที่ส่งข้อมูลดีๆมาให้เราตลอดเวลานะฮะน้องม่อนเนี่ย ก็ได้ฉีดกันหมดแล้วฮะบ่าวบ๊อบที่อยู่ที่อุดมไซที่บ้านน้ำกว้างเนี่ยก็ได้ส่งข้อมูลแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เราดูนะครับว่าประชาชนที่นั่นคนที่นั่นเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปฉีดกันแล้วนะฮะแต่ละคนเนี่ยฉีดที่หมู่บ้านของตัวเองนะฮะก็มีการลงทะเบียนกันสอบถามประวัติอยู่บ้านไหนมีครอบครัวกี่คนมีโรคประจำตัวไหมนะฮะแล้วก็แล้วก็ตรวจสุขภาพกันนะฮะแล้วทำการฉีดแล้วก็นั่งพักนะฮะแล้วก็น้องม่อนก็เขียนออกมาหาเรานะฮะทางสปปลาวเองเนี่ยมีนโยบายหรือมีวิธีการเพื่อให้ทุกคนได้ฉีดกันได้อย่างเร็วนะฮะเขาก็เป็นลักษณะของโรงงานบริษัทหรือโรงเรียนเนี่ยก็จะสามารถที่จะให้หน่วยงานแพทย์เนี่ยเข้าไปฉีดได้ที่บริษัทหรือโรงเรียนนั้นๆนะฮะแต่ต้องมีคนจำนวนมากๆนะครับอย่างเช่นห้าสิบคนหรือร้อยคนน้องม่อนบอกว่าเพื่อที่จะไม่ให้ คนเนี่ยเข้าไปกระจุกตัวอยู่ที่โรงหมอมากนะเพราะว่าตอนนี้ที่มีศูนย์ใหญ่ๆที่นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ที่นะฮะที่มีศูนย์การค้าไอเทคมีเวียงจันทร์เซ็นเตอร์นะฮะมีมีตลาดซันเจียงโรงหมอมิตรภาพโรงหมอมโหสถนะฮะโรงหมอเด็กโรงหมอแม่และเด็กเกิดใหม่นะฮะแต่ละที่ก็ต้องดูนะครับเพราะว่าเปิดให้บริการบางทีอาจจะแบบวันจันทร์ถึงเสาร์หรือจันทร์และจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ หรือทุกวันพฤหัสหรือศุกร์เนี่ยอันนี้ก็คงจะต้องดูนะครับว่าแต่ละที่เนี่ยเปิดยังไงนะฮะแต่ก็เห็นแต่ละคนนะฮะไปฉีดกันมาแล้วเนี่ยก็เอารูปมาโชว์อ้ายกัน แล้วก็ได้แล้วอ้ายได้แล้วนี่ฉีดแล้วนะไม่มีผลอะไรเลยไม่เจ็บอะไรเลย ก็มีความรู้สึกแบบโอ้โหอิจฉาดีจังเลยน้องๆก็ถามกันว่าผมฉีดหรือยังผมได้หรือยังของผมเนี่ยคิวอยู่ที่กรกฎาคมสิงหานะฮะตอนช่วงแรกๆเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ผู้ที่เสี่ยงต่อโรคระบาดผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องด่านตมอะไรพวกนี้เขาได้ฉีดกันหมดแล้วนะครับณตอนนี้ก็คือเป็นผู้สูงอายุครับตั้งแต่อายุหกสิบปีขึ้นไป แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะฮะตอนนี้ได้ลงทะเบียนกันแล้วนะตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็จะได้รับการฉีดนะประมาณสิ้นเดือนนี้ถึงเดือนหน้านะฮะคุณพ่อคุณแม่ผมก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่เมื่อต้นเดือนนะฮะคุณแม่ผมได้คิวเดือนหน้าครับก็คือวันที่ห้ามิถุนายน นะคุณพ่อผมได้คิวตอนสิ้นเดือนครับคุณแม่ผมอายุประมาณเจ็ดสิบกว่านะครับคุณพ่อก็อายุเจ็ดสิบกว่าเหมือนกันมีลูกอายุสามสิบกว่าครับ <laughs> ล้อเล่นฮะไม่บอกครับอายุเท่าไหร่เข้าเรื่องดีกว่าคุณพ่อผมเนี่ย คุณพ่อผมเนี่ย ท่านเป็นมะเร็งนะฮะแล้วก็ได้ผ่าตัดกระเพาะปัสสาวะนะครับแต่ก็มะเร็งก็หายดีแล้วนะฮะก็มาเป็นเวลาประมาณสัก สี่ห้า ปีก็อยู่ในการดูแลของคุณหมอในตลอดเวลานะฮะ แล้วก็ท่านเป็นโรคไต ท่านเป็นโรคหัวใจนะฮะอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ดูแลกันนะพยายามที่จะไม่ออกไปไหนและพยายามที่จะไม่เป็นบุคคลที่เสี่ยงนะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ผม กับคนอื่นเนี่ย อาจจะไม่เป็นอะไรแต่อาจจะนำเชื้อโรคมาสู่ท่านได้นะฮะ เราก็เลยกลัวกันมากนะครับพอบอกว่าวัคซีนกำลังจะมาคุณพ่อผมบอกว่าเมื่อไหร่จะได้ฉีดเมื่อไหร่จะได้ฉีดคุณแม่ผมบอกเมื่อไหร่จะได้ฉีดเร็ว พาเขาไปฉีดทีนะฮะนั่นคือสิ่งที่เราไม่ได้กลัวนะครับเรื่องวัคซีนแต่เราอยากจะให้ปลอดภัยมากกว่าผมเคยเล่าให้ฟังว่าเพื่อนผมเสียชีวิต จากโควิด สิบเก้า นะฮะเพียงแค่อาทิตย์เดียวเองอะ ถ้าเกิดเขาได้วัคซีนเขาจะไม่เสียชีวิตครับแล้วก็มีหลายๆคนหลายเคสนะฮะเราก็จะเห็นเลยว่าผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ที่มีอายุสูงนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวเยอะนะฮะอย่างเช่นจะเป็นเบาหวานจะเป็นโรคหัวใจนะฮะจะเป็นโรคความดันเนี่ยกลุ่มพวกนี้จะมีโอกาสเสี่ยงสูงนะฮะด้วยประสบการณ์ของคุณหมอของนายแพทย์นะฮะเขาจะรู้ทันทีเลยครับว่าวัคซีนชนิดไหนเหมาะกับคนกลุ่มไหนนะฮะแล้วณทุกวันนี้บนโลกใบนี้นะฮะก็ยังฉีดให้กับผู้ที่มีอายุประมาณสิบแปดปีขึ้นไปนะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป แล้วก็มีโรคประจำตัวนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะฮะคุณพ่อผมเองก็ดีใจนะที่จะได้ฉีดวัคซีนเพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยเราก็จะไม่เป็นอันตรายมากนะฮะน้องม่อนเองก็มาเล่าให้ฟังครับว่าที่เนี่ยก็ยังมีคนที่ไม่ยอมฉีดอีกเยอะทั้งๆที่วัคซีนเหลือเยอะมากนะฮะ ทางสปป.ลาวเองเขาก็รณรงค์ให้บอกว่าให้ออกมาฉีดกันเถอะนะฮะเพราะจริงๆมันปลอดภัยจริงๆของเมืองไทยเองก็ออกมารณรงค์ครับว่าขอให้ฉีดกันได้อย่างเยอะๆและเร็วด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้วัคซีนกันเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้มีภูมิคุ้มกันหมู่นะฮะแล้วก็ทำให้เชื้อโรคระบาดเนี่ยมันไม่พัฒนาตัวออกไปนะฮะเพื่อคุมให้มันอยู่ได้อย่างเร็วนะฮะน้องม่อนเขามาเล่าให้ฟังนะฮะก็เขาว่าได้ฉีดแล้วแล้วเพื่อนเขาก็มาถามบอกว่าฉีดดีไหมฉีดเป็นอะไรไหมฉีดแล้วตายไหมนั่นคือสิ่งที่แบบว่าคนคนหนึ่งเสพข่าวมาอีกที่หนึ่งครับเสพข่าวว่าโอ้โห มันเอฟเฟกต์นะมันมีผลข้างเคียงนะมีตายกันต้องหลายคนนะซึ่งใครเสพข่าวตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดความกลัวนะครับไอ้สิ่งที่กลัวจะติดเชื้อแล้วเสียชีวิตกับสิ่งที่กลัวในสิ่งที่จะได้วัคซีนแล้วเนี่ยจะมีผลข้างเคียงเนี่ยมันน้อยลงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนเข้ามาฉีดค่อนข้างเยอะเหมือนกันน้องม่อนก็บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยฉีดแล้วก็สบายมากเลยเพื่อนเขาก็เข้าไปฉีดครับพอเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็บอกว่าไม่เห็นเจ็บเลยไม่เห็นเป็นไรเลยฉีดได้เลยไหมอีกเข็มหนึ่งนั่นคือติดใจว่าซันกันนะ <laughs> แล้วเรามาเห็นนะฮะว่าวันหนึ่งเนี่ยที่สปป.ลาวเนี่ยฉีดได้ถึงวันละ สี่หมื่น คนด้วยกันนะฮะวันที่หกเนี่ยที่สปป.ลาวฉีดไปแล้วเข็มที่หนึ่งเนี่ยถึง สามแสนสี่หมื่น กว่าคนนะฮะส่วนเข็มที่สองฉีดไปแล้วเกือบแสนคนนะ แปดหมื่น กว่าคน แล้วก็แขวงที่ฉีดมากที่สุดแน่นอนครับก็คือนครหลวงเวียงจันทร์นะฮะนี่คือของวันที่หกนะครับถ้าเกิดว่าวันละ สี่หมื่น สี่หมื่น เนี่ยนับจากวันนี้ตอนนี้สปป.ลาวฉีดไปได้แล้วถึงต้อง สี่แสน กว่าคนนะฮะแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับสปป.ลาวออกไปฉีดนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยใครนะฮะช่วยตัวเราเองแล้วก็ช่วยผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนที่อยู่ในบ้านนะฮะเหมือนแต่เด็กน้อยลูกน้อยของเรานะครับที่ยังไม่มีโอกาสได้ฉีดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอะมีภูมิคุ้มกันนะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายเนี่ยมันก็จะเป็น เกราะป้องกันชนิดหนึ่งที่จะช่วยทำให้คนที่ไม่ได้ถูกฉีดเนี่ยปลอดภัยไปด้วยนะผมไม่ได้หมายความว่าเวลาฉีดแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้สามารถนำแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้นะครับเราก็ยังมีสิทธิ์ติดอยู่ครับแต่ว่าพอติดแล้วเนี่ยเราจะไม่เป็นหนักแล้วขณะเดียวกันถ้าฉีดแล้วเนี่ยเราก็ยังคงต้องมีมาตรการเข้มงวดอย่างเดิมอยู่นะครับอย่างเช่นใส่ผ้าอัดปากดังหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือให้สะอาด กินอาหารสุกนะฮะใช้ช้อนกลางอันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับของไทยเองเนี่ยทางภาครัฐบาลเนี่ยก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะฉีดให้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ใช่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ได้มีการออเดอร์ได้มีการสั่งซื้อวัคซีนไปแล้วถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดสนะฮะถ้าหารสองก็คืออยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านคนนะฮะเพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยฉีดสองโดสของไทยอาจจะมาช้าหน่อยนะแต่ว่าของไทยเนี่ยมาทีจะล็อตใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังเตรียมการกันอยู่ครับว่าเวลาล็อตใหญ่มาแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้ฉีดให้ได้เร็วและให้ทันนะฮะตอนนี้ภาคส่วนการกำลังคุยกันอยู่นะครับว่าไม่ใช่แค่โรงหมออย่างเดียวนะฮะไม่ใช่แค่โรงพยาบาลอย่างเดียวที่เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนอาจจะใช้ศูนย์การค้าหรือมินิมาร์ทขนาดใหญ่นะฮะหรือว่าหน่วยงานต่างๆหรือบริษัทต่างๆเนี่ยเป็นศูนย์การฉีดวัคซีนนะพอเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเวลาวัคซีนมาแล้วเนี่ยจะได้ฉีดได้เร็วนะฮะเราก็ขอขอบคุณสปป.ลาวแล้วขอขอบคุณคนลาวทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ ช่วงสุดท้ายช่วงคำถามคาใจลาวและไทยครับมีคำถามออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับระหว่างทางตลอดทางเนี่ยถามว่าด่านจะเปิดเมื่อไหร่พอจะรู้ไหม เอาตรงๆเลยนะครับไม่มีใครรู้เลยครับว่าด่านจะเปิดเมื่อไหร่ นะฮะเพราะว่าสถานการณ์โลกสถานการณ์ประเทศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจำได้ไหมครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยไทยกำลังจะบอกว่า เดี๋ยวจะเปิดด่านแล้วนะสามารถทุกคนสามารถมาเที่ยวได้นะ เมษาเนี่ยลงทะเบียนพฤษภาได้เดินทางมีเที่ยวบินมาไปกักตัวที่ภูเก็ตจากกักตัวสิบสี่วันเหลือเจ็ดวันเหลือสิบวันแล้วออกไปเที่ยวต่ออะไรอย่างนั้นนะฮะได้ถ้าใครได้วัคซีนแล้วได้เดินทางเลยพอเมษาเสร็จเรียบร้อยพฤษภามิถุนานะมิถุนาจะไม่ต้องกักตัวนะครับกรกฎานี้สามารถเสรีหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะตอนนั้นเราจะได้วัคซีนรวม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนั่นคือสิ่งที่ แต่ละประเทศ plan กันมาทุกประเทศ plan อย่างนี้ครับแม้แต่ฮ่องกงบอกว่าไม่ต้องกักตัวแล้วใครได้วัคซีนนะฮะบางประเทศก็เริ่มที่จะเปิดแล้วด้วยซ้ำไปเริ่มขายทัวร์เริ่มขายตั๋วกันแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเชื้อโรคกลายพันธุ์ประเทศไทยติดระบาดมากขึ้นนะฮะลาวเริ่มติดกัมพูชาเริ่มติดเยอะนะฮะเริ่มไม่ใช่เป็นแค่นักท่องเที่ยวอย่างเดียวและกลายเป็นระบาดในครอบครัวแล้วนะฮะมันก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจากที่จะบอกว่ากักตัวเจ็ดวันตอนนี้กลับกลายเป็นว่ากลับมากักตัวสิบสี่วันจากที่จะบอกว่ากำลังจะเปิดประเทศนั้นนั้นเนี่ยเลิกคิดหยุดแล้วกลับมารักษาตัวเองให้รอดก่อน มีคำคำหนึ่งของท่านนายกลาวนะออกมาบอกว่าการช่วยกันของแต่ละประเทศเนี่ยมันคือแต่ละประเทศถ้าคุ้มครองป้องกันไม่ให้มีผู้ติดเชื้อ ก็เหมือนกับการที่จะช่วยอีกประเทศหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าใช่เลยฮะแต่ละประเทศนะแต่ละบ้านนะแต่ละหมู่นะแต่ละแขวงแต่ละจังหวัดนะช่วยกันดูแลในจังหวัดนั้นๆในแขวงนั้นๆให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยที่สุดหรือไม่มีเลยก็เป็นการช่วยอีกแขวงหนึ่งเหมือนกันผมก็ว่าเป็นคำพูดที่ดีมากๆเลยนะครับตอนนี้เราต้องช่วยกันเองก่อนครับแต่ละคนต้องช่วยเหลือตัวเองกันก่อน แต่ละแขวงแต่ละหมู่บ้านหรือแต่ในละครอบครัวเรากันครับว่าเราต้องช่วยกันก่อนอย่าให้ข้างนอกเข้ามาติดแล้วแต่ละครอบครัวเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยถ้าไม่มีผู้ติดเชื้อ หมู่บ้านนั้นก็จะไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับ อันนี้คงต้องช่วยกันก่อนมาตอบคำถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยผมไม่ทราบเลย แต่มันมีแนวโน้มที่ดีก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าไทยเองอยากจะให้ถึงสิ้นปีนี้ฉีดให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าฉีด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่าเปิดประเทศฮะ ปีหน้าได้เห็น
คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง ไทยลาว Together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สปปลาว
ชาชาดาชาชา ไทยลาว together.